สบายดีพม่พี่น้องเนาะสบายดียามแดดแดดเนาะนี่กะอะไรนี่กะมาบ้านน้นะองไฮน้องพม่พี่น้องเนาะมากันสองคนเนาะทางหลังลินอาริตาเนาะทางหลังนะเนาะบันเลิมสบายดีพม่พี่น้องเขาโงเยอแล้วบะเลิมเอาคือว่าไปวันเสาร์ไปแต่ว่า,าวย,ยังบ่ทันปก,กติเนาะพม่พี่น้องเนาะ เริ่มเตรียมเครื่องมวาเป็นเลือกต้นเลือกตังแล้วแต่เฮาก่ไบดบ้ไปดอกปีนี้จบแล้วออกแล้วสบายปีนี้วัเรี่ยันสบายไ่ได้ไปต่อใส่เนาะอยู่บ้านบรรยากาศก็กดีเลยเนาะเฮยพี่น้องเนาะรถด,ดบ่ก,ก้ายจะคันเลยดีมาแล้วคันนึงตอนนี้เฮากะสิไปบ้านน้องให้เนาะเยพ,พี่น้องเนาะไปบ้านไปเฮือนนาบาวเนาะ บม่ได้ขาวคนเป็นน้องไฮดอกเขาหอดแต่ทางเขาบะเลิมอือมาหอดแล้วนะคนพี่้องเนะหอดแล้วหอดแล้วันนแมนเพื่อนของลุงลุงบะเลิมเนาะแต่วันนบ่าวเขาเนาะไปเลยย่าเดินเพื่อนเรากว้าง้องต้นลือเดิมบวกนี่เลิม บรรยากาศดีขนาดพ่น้องเลยเจ้ามีดอกมีเดินยังมาเลี้ยงควายได้กลงมะเข็งนี่เป็นหมาอย่นี่ปะมาเลิมต้นมะเข่งไงขนาดเป็นหลาบอ่ะเดินแล้วกว้างเมือพี่น้องเลยเลี้ยงงัวกับไ่กฮาลายเติบฮะบ่เก็บมะกะบกอ่งเก็บยานาง

แม่จังเก็บมากินนี่คือต้นกระบ,บกนะท่านผู้ชมต้นใหญ่ยักษ์าาาาเห็ดเพียงเลิมนี่จะมากระบกกบนเลยผมพี่น้องมาเก็บอนะไรมันเนาะเพราะว่า เ็บเมือฝรา่กินบรรยากาศน้องเผยพี่น้องเนาะส่วนบัานน้องไ้กับบัานนวลฮังกะบอกไกลกันเนาะเพราะว่าหย่งขย่างรัดท่งกันรัดท่งมะฮอดดุงดุงไปทูบแล้วกะขึ้นมาตามปลายยางกระเม่นรุดเนาะ ป่าย่างได้เลยมันนะนะบรรยากาศแดดๆพอดีดดดพี่น้องเลยเอากาศก็โอ้ยดีขนาดนาั่งเบนเขากายไปองเวียนแต่ละมือมาดิเสียงหยาก็ได้เก็บหมากกะโบกเก็บนอกพอดีน้องเนาะหมากกะโบกมันเป็นหมากใหม่ทำขึ้นขึ้นเมืองหรือขึ้นบ้านวะมันเกิด ตามธรมรมชาติเนาะบางทีกระปูบางบางหมองกะมันเป็นหวังไม่โดกบางทีไดฉันมากันมาอยู่ในโดกอันนี้ขนาดชีโด่งอะไรแล้วทางมันเต้นหมดแล้วกลองนี่เป็นเท้ากวดเท้ากวดไปแล้วนะบ่ิ่มกับเท้ากวดเนาะพีน่น้องเนาะบางหมองกะจักว่าหากินยากเลยจกักแต่แถวนี้ยังยังสบายจากักมันเป็นส่วนไลี์

กระบ่๋าเล่มสองคนขวานผมพี่น้องโุ๊นี่มากระบอกดิบดิบอันนี้าเนาะผมพี่น้องเะมักดิบมันเนาะแต่มักสุกมันสิออกจึงเหลืองกินได้เนาะควายควายยังกินได้คนก็กินได้ทุกันแต่มันขิ้นแฉบสำหรับเฮาเด้อโบหมักดิบอันนี้ค่ะสำหรับเฮาคือโบหมักเนาะเพราะว่า nha nang cả ngám ngàm này, này khơi nha nang khéo ngàm, mặn hạt dù tam may khơi nha nang action, hang đi, สิเก็ตมาใส่ห่อขาวเนาะผ้าใช่ห่อขาวห่อขาวบงล้างนี่นะโบมีเขาแน่ชีช้ใช่โบมี่พี่น้องมีอยู่แต่ว่ามันหลายอย่างเราคิดท่ายมกเ <มา S 1> พื่องมันก่บโบยากมี่ักเพื่องกกมันตายําเลยมันตายแล้วก็มันมันอยา่างซูดพันลเลยเห็นอยู่น้ากุตะแบงหลายตน้นตอนโตนตน้นตะกี้มีได้แปะอยู่น้ากุตะแบงหนอนหนิวโอบอยากมีน่นั่นเอ หยิบประภาไปใส่ห่อเขาแล้วก็ผ่าใส่ทองน้ำขนาดแนวกินก็ยัง่ชิบอยก็ไม่ีเลยเจ้าอะค่ะพ่อมอญอภัยบ่อนี่นะกินหมากกระโกกระตุ้ยกระตุ้ยแต่ว่ามาเก็มาเก็บอยู่กก่อนขันยางมันหล่นนี่ระวังอย่างเดียวยันหมากมันถือหัวย่างลมแห้งปุปปีปุปปปุปปีลมแห้งก็หล่นเลย หง่มันภาอคอส่วนบุญหอเขามีสองเสือเล่าไปพี่น้องเนาะเดินเก้าหลันเดินชิปเดินเก้ากะ่ะส่วนมันสิแตกต่างกันวางบุญหอเขาประดบดินกับบุญหอภาตากับต่างกันวะเดินเก้าเก้าหอเดินชิปสิบหอกระต่างกันแบบอ่ะ ขาประดับบินสิได้ไปพังเนาะหอหนึ่งหรืหอมาสองสามหอแล้วแตะตามผู้สิไปพังเนาะอยากพังให้หาหอก็ได้ฮกหาดูฮเตืนมากประมาณซากเคยเห็นแต่ละปีเด็กคนเดียวคอนที่แจ้งคนหาโมงเนาะคุณหล,ลังลงกไปมันเป็นทางเนวปัดมันไกลทางเนาะเพื่อนเขาเป็นห่งไกลทางน้อยใหญ่บรรยากาศยามกลางคืนโอ้โห เสียงกบเสียงเขียดไม่รู้ว่าแบบไม่ใใส่เบ็ดนะตะบชิมีในวัดใดในวัดนะเออมีดีเสียงในวัดเด็กๆเสียงในนาฬิกานะข่างวัดเด็กขางสะแพงนะฮะเปกนวัดไม่สบายคนนะฮึ่มเวยบาย เก็บยานางต่อเนาะพ่อพี de, dai, ่น้องเนาะเอาได้อยู Oi, ่เปล่าขึ้นได้อยู่เปล่าโอ้โหคือหัวคอยพระราชาเลยบึ้มลงหันแล้วเปันผิดชอบดิอะไรวา อ้าวเบลื้มมาตายง่ายด้กลงมาซะชีเก็บนี่อื้อ่าจุดมันทะลึ่นะพี่น้องนะแล้วเปิดอะชูงชูงก็ได้เอดบว่าหาสีบุกซีบบ่เคยแบบเทคนชูงแต่ว่าคนจริง เราไม่เคยวัดแทกความสูงอยากวัดแทกอยู่กระบ,บุ้งหูเป็นทีพแทกดีใจไะเจ้าออกไปแทก่ชุกชลาไปทำชุกชลาค่ะเจ้ามันบงมีค <c oughs> นเขียนใบ,บ,บ,บประกาศเอ้ยเขียนใบประกาศเขียนใบประวัติเขียนใบ,บประวัติม,มันจีนบมาส<อ>ีมาเจีบดีมากพุงกิวพ่อไอ้ต้องมาปุงกิวนะพ่อไอนะ้ต้องนะโพูนแดงชุลุชายลายอยู่เบ้อ เก็บน้ำเน็ตีโอ้ลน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 อ๋อลนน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 นอะอลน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 แดงพ่อแม่พี่น้องโคตรงามเลยอ้าวตัวนี้มันบบไงอันนี้เอ้าวใหญ่มากเลยนี่เพิ่งเดี๋ยวเก็บมาโฮมกันก่อนเดี๋ยวเก็บมาโฮมกันให้พ่อแม่พี่น้องบุญมาฟุ้งกี่ยวพ่อแมพี่น้อง มาถึงมือบุญหอเขานี่โอ้คักโลดกินได้เนาะผลพี่น้องเนาะกินได้เพราะว่าต้นมันหาบัยาาเนาะจักแง่วางอื่นแต่แถวบ้านทานี้หาสบายแถวหนาทองนาท่าเนี่บ่อึดแถวหองแถวหวยเนาะเริ่มเป็นหมักใหม่สนิทกินโซหวานเนาะหวานมากอืมบ่กุ้กหรือไม่ กูหมัมกใไม่ปุ้นบปุบ้นดอกโอเคน้ำผิ้งพี่น้องเนาะหุดยานางต่อไปหางยานางต่อให้ไปแถวป่ามีเมียงคีมีนเ,นเป็นหมังไหม,ม่ที่เด็กหน่อยหมักลายเนาะผึ้พี่น้องเนาะคือหมักกุ้งกิ่วชวูชไปห,ห,าหางหล่อแถวหวยคำเพชรหลักพักเลนเนยากตลอด เล็กน้อยเมื่อวานเปเล็กน้อยผู้ใหญ่ก็อยากคือยังม,ม, <c oughs> มันเช็ดไม่หวานมึงกินไก่ดูไข <c oughs> ่หมักพี่ผวนแต่หมักพี่ผวนมันบ่มีในแบบนี้ย,ยุกี้หมักหลอดด้วยน่าเลมห <c oughs> มักคือนมาพี่ผวนแต่ไมา่หั่น้อยใช้มือก้อยปุม,มือมือกองเขามีผักได้ดีนะพี่น้องอะ อนะไรน้องเฟิร์นพี่น้องนี่คือมักระบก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 อยู่ก็อยู่ได้หกกเค่งเลยโอเคนะ้องเฟิรพี่น้องเนาะอย่าลืมกดตามกดไลค์กดแชร์นะเนาะก็ปกติช่วยเผยแพคลิปใหม่ๆจากสองของเฮาเนาะไปแล้วนะ้องเฟิร์นพี่น้องไปแล้วสบายดี <laughs>